สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตการงานการเงิน โชคลาภความรักให้กับกลุ่มชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะ ในเรื่องการงานของ3ราศีนี้นะคะ ดวงดาวที่เกี่ยวกับการงานของชาวราศีพฤษภคือดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพวินาศนะคะ การเปลี่ยนแปลงการย้ายงานนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ราศีมังกรกับราศีกันนะคะ ก็สถิตอยู่ที่ภพอริกับภพวินาศเช่นกันเนาะนะคะ อาจจะมีอุปสรรค ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับปัญหาการงาน การย้ายงาน การตกงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคำแนะนำให้กับกลุ่มชาวธาตุดินในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอใช้ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีในการทำนายเรื่องราวการงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือว่าในช่วงของเดือน ปลายเดือนมิถุนายนไปจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ การงานของกลุ่มชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร อาจจะประสบพบเจอปัญหาคนในที่ทำงานนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนในสายงานเดียวกันด้วยก็ได้นะคะ นอกจากปัญหาในเรื่องของความทุกข์ใจ ความลำบากใจในการที่จะ ร่วมงานกับกลุ่มคนที่เหมือนกับว่าเราไป สมัครงานที่ใหม่นะคะ แล้วก็พบเจอเพื่อนที่ทำงานใหม่นะคะ ด้วยหลายคนหลายจิตใจหลายความคิดนะคะ ก็จะต้องเหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างหลายคำแนะนำนะคะ ทำให้กลุ่มชาวธาตุดินจะไปพบเจอกับกลุ่มคนที่เหมือนกับว่าใช้คำพูดนะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่รุนแรงหรือว่าการสอนงานที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็ชาวธาตุดินก็จะต้องพยายามที่จะทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะรับรู้นะ ยอมรับในจุดๆนั้นสำหรับใครที่ไปเริ่มต้นทำงานใหม่ บริษัทใหม่นะคะ หรือว่ากลุ่มชาวธาตุดินที่ทำงานอยู่กับที่เดิมนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาการงานติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ด้วยความที่เหมือนกับว่า ไม่ควรจะใส่ใจนะคะ ไม่ควรจะเก็บคำพูด ไม่ควรจะเก็บ การกระทำของบุคคลรอบข้างนะคะ มาใส่ใจในเรื่องของการทำงานเนาะนะคะ พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ อย่าไปแคร์ อย่าไปสนในบุคคลรอบข้างนะคะ งานคือเงิน เงินคืองานนะคะ ความทุกข์ใจของกลุ่มชาวธาตุดินนะ อาจจะเกิดมาจากปัญหาความคิดอุปสรรคของตัวเองด้วยก็ได้นะคะ ความที่แบบว่าเบื่อหน่ายนะคะ หรือว่า คือ อาจจะเหนื่อยหน่ายกับงานที่มันหนักนะคะแล้วก็มีสภาวะสังคมแวดล้อมบุคคลรอบข้างด้วยแล้วก็งานที่หนักแล้ว ผลประกอบการนะคะหรือว่าเงินเดือนที่ได้รับน้อยนะคะการที่จะต้องไปลงแรงนะคะ ทุ่ม หัวใจนะคะหรือว่าแรงที่มันเหน็ดเหนื่อยนะคะโดยกายโดยใจของเราแล้วเนี่ยนะคะพอเรามาเปรียบเทียบนะคะเกี่ยวกับงานที่เราทำนะคะด้วยเราที่เบื่อหน่ายด้วยเงินค่าแรงที่มันน้อยด้วยอาจจะทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานนะคะเกิดมาจากตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็เกิดมาจากบุคคลรอบข้างด้วยนะคะฉะนั้น ก็ไพ่ออกมาบอกไว้ว่าขอให้ทำงานนะคะด้วยใจรักนะคะด้วยความที่แบบว่าคือเรามาทำงานเราไม่ได้หวังอะไรมากมายนะคะคือด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะสังคมแบบนี้ด้วยนะคะปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างหลายคนหลายปัจจัยอาจจะมีผลกระทบนะคะด้วยสภาวะจิตใจของกลุ่มชาวธาตุดินอาจจะไม่เข้มแข็งพอในช่วงนี้นะมีความแบบคิดมากวิตกกังวลด้วยการเงินนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้เหมือนกับว่าท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะคะแต่ว่า เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะเมื่อเศรษฐกิจของประเทศไทยฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิมกลุ่มชาวธาตุดินแล้วก็หลายคนหลายท่านจะมีกำลังใจในการทำงานนะคะก็ขอให้อดทนณตรงนี้เวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในเรื่องของการเงินล่ะในกลุ่มชาวธาตุดินนะคะดาวการเงินของชาวธาตุดินนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนักเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินไว้ด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มชาวราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนะคะเป็นกลุ่มชาวธาตุดินที่มีการวางแผนการเงินหรือว่ามีทรัพย์สมบัตินะคะมากพอนะคะถ้าหากท่านใดที่คิดที่อยากจะเหมือนกับประกาศขายที่ดินนะคะหรือว่านำเงินเก็บเงินออมนะเงินเก่าๆเงินฝากมาใช้ด้วยก็ได้บางคนบางท่านก็มีการแบบเก็บออมโดยการซื้อทองนะคะก็สามารถนำมาหมุนเวียนเปลี่ยนจ่ายได้ในช่วงนี้เนาะก็สำหรับ กลุ่มชาวธาตุดินนะราศีพฤษภนะคะการเงินสถิตอยู่ที่ภพพันธุนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินมากมายก็ยังมีญาติพี่น้องคอยให้ความช่วยเหลือนะคะสนับสนุนอยู่นะคะแล้วก็กลุ่มชาวราศีกันนะคะ ในเรื่องของการเงินนี้นะคะก็ มีเงินฝากมีเงินออมมากมายแล้วก็มีการลงแรงลงทุนไปนะคะ The Justice ไพ่แนะนำในเรื่องของการเงินในกลุ่มชาวธาตุดินเนาะนะคะหลายคนหลายท่านมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง นะคือ จะต้องพยายามเหมือนกับว่าประหยัดอดออมนะเต็มที่มีสภาวะปัญหาการเงินเข้ามานะคะหลายคนหลายท่านคือแม้ว่าอุปสรรคต่างๆนะคะหรือว่าบางคนบางท่านเพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่บริษัทแห่งใหม่นะคะก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะอดทนนะพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนนะคะแล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ก็ คือเกิดสภาวะการเงินบางคนบางท่านก็ล้มละลายบางคนบางท่านก็เงินเก็บเงินออมอาจจะไม่เหลือแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งปัจจัยหนึ่งที่มาช่วย การเงินของชาวธาตุดินก็คือในเรื่องของการงานเนี่ยถ้าเรายังขยันแล้วก็ยังอดทนนะคะพยายามต่อสู้นะคะหางานใหม่หรือว่าคิดริเริ่มทำงานใหม่นะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเนี่ย สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ คำแนะนำคือการไม่อยู่เฉยการไม่อยู่นิ่งการไม่ยอมแพ้เนาะนะคะถ้าแบบเราคือเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยถ้าเราตกงานเราก็ไม่มีรายได้ นะคะแต่ถ้าเราคือพยายามที่จะอดทนแม้ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายที่จะเข้ามาถาโถมในเรื่องของการงานนะถ้าเราย่อท้อหรือว่าเราแบบ เบื่อหน่ายกับการงานแล้วเราลาออกงานเนี่ยโดยที่เหมือนกับว่าเราไม่ได้มีเงิน สำรองนะคะก็จะทำให้เราเดือดร้อนได้ฉะนั้นก็คิด ไตร่ตรองทบทวนด้วยว่า ถ้าเราออกงานตกงานนี้มีปัญหาแน่นอนนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนาะนะคะฝากไว้ในเรื่องของการที่แบบว่า อย่าน้อยใจ อย่าเสียใจ นะคะงานจะหนักงานจะเหนื่อยแค่ไหนแม้รายได้รายรับจะเข้ามาในกระเป๋าเราน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะการที่ไม่ตกงานทำให้เราไม่ยากจนนะคะก็ฝากไว้แค่นี้เนาะในช่วงของสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภ กลุ่มชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะโอกาสที่ จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะขอแบ่งแยกเป็นราศีแล้วกันนะคะเพราะว่าแต่ละราศีโชคลาภมีเข้ามาแตกต่างกันนะคะแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างหลายปัจจัยด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นบุญเก่า หรือว่าเงินทุนที่เราจะมีลงทุนนะคะสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภใน กลุ่มชาวราศีพฤษภนะคะดาวโชคลาภนะคะคือดาวพฤหัสของชาวราศีพฤษภนะ กลุ่มชาวราศีพฤษภโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ เกิดมาจากความฝันนะคะ มี sixth sense นะราศีพฤษภเนี่ยนะคะอาจจะเหมือนกับว่า นอนแล้วก็ฝันนะคะมี เซนส์ หรือว่า อยู่ดีๆก็มีคนมาบอกนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปขอพรว่าขอให้โชคลาภขอให้มีเงินขอให้มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วได้เงินนะคะหรือว่าอาจจะเป็นพี่น้องในเครือญาติที่มาบอกโชคลาภด้วยก็ได้นะคะ เป็นการที่แบบว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เนาะนะคะ ส่วนกลุ่มราศี กันนะคะ ราศีกันนี้ ดาวโชคลาภเป็นดาวจรดาวจันทร์นะคะ ในวันที่ เสี่ยงโชคนะ ระวังในคำพูด ระวังในความคิดนะคะ โชคลาภอาจมาจากคู่ครองได้ด้วยนะคะ แต่ว่าในบางคนบางท่านอาจจะไม่ฟันธงว่าจะมีโชคมีลาภหรือไม่นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากคนทางไกลคู่ครองคนรักนะคะ มอบโชคลาภให้เนาะนะคะ เป็นพลังงานรวมๆนะ เป็นแนวทางนะคะ หากไม่มีกำลังซื้อนะคะ ก็ขอให้ชะลอตัวในการเสี่ยงโชคไว้ก่อนนะ ในกลุ่มชาวราศีกันนะคะ ส่วนราศีมังกรโชคลาภคือดาวอังคารนะคะ สถิตอยู่ที่ภพพันธุ เนาะ สามถ้วยออกมามีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภนะคะ หรือว่าการนำเงินมาลงทุนเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะ ก็มีโอกาสได้ลุ้นนะคะ พอตัวอยู่ทีเดียวนะ เพราะว่าสีคทาออกมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางนะคะ เป็นพลังงานรวมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆในเรื่องของความรัก กลุ่มชาวธาตุดินนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ดาวความรักของชาว ธาตุดินนะ พฤษภกันมังกรเนี่ยนะคะ มีพลังงานของความที่ยังไม่มั่นคงนะคะ ยังมีพลังงานของความที่ คนโสดนะ มีโอกาสได้พูดได้คุยนะคะ ได้ศึกษาคบหาดูใจกับหลายคนหลายท่านนะคะ เติมเต็มความสุข เติมเต็มความรู้สึกนะคะ มีโอกาสพบเจอกับ คนที่เข้ามาเหมือนกับว่ามามอบความสุขให้กันและกันนะคะ เป็นอารมณ์ที่มันหลงไหลนะคะ ได้ปลื้ม ได้พูดคุย ได้ศึกษาคบหาดูใจนะคะ มันเป็นความสุขช่วงหนึ่งของคนโสดนะคะ ส่วนกลุ่มชาวธาตุดินที่เป็นคู่กันนะคะ ดาวความรักของกลุ่มชาวธาตุดินที่เป็นคู่กันเนาะ อาจจะมีปัญหานะคะ บาดหมางใจกันบ้างนะคะ มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าปิดกั้นความทุกข์นะคะ น่าจะเหมือนกับว่าปัญหาที่มันเกิดจากคู่ครองคนรักที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน น่าจะเป็นปัญหาการเงินนะคะ นำ เรื่องราวของการเงินการหมุนเงินการทำงานนะคะ อาจจะมีเหมือนกับว่า เก็บเรื่องราวเหล่านี้นะคะ การเงินการงานนะคะ มาพูด <coughs> มาคุยกันเนาะนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรประมาณนี้เขาก็เป็นปัญหาภายนอก อุปสรรคภายนอกที่จะทำให้คนสองคนนะคะนำมาพูดเนาะ ก็ควรจะห่างๆกันในช่วงนี้ นะคะ <laughs> คือ อาจจะมีสภาวะการเงินแล้วทำให้ความรักไม่หวานชื่นรื่นรมนะคะ ฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ห่างๆกันสักพักนึงนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ไม่ควรจะ นำเรื่องราวนะคะ สังคมรอบข้างมาพูดกันนะคะ คือเรื่องภายนอกอะภายในอย่านำออก ภายนอกอย่านำเข้าประมาณนี้นะคะ ก็เป็นคำแนะนำสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ ถ้าคุยกันแบบโรแมนติกหวานซึ้งนะคะ คนสองคนคุยกันแบบหวานๆชวนกันไป กิน หรือว่าชวนกันทำอาหารภายในครอบครัวอะไรเนี่ย จะทำให้ความรักความสัมพันธ์คือสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ ก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะ เป็นพลังงานรวมๆคร่าวๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดอาจจะมีปัญหาที่มันแตกแยก นะคะ ต่างกันไปกับกลุ่มราศีนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้แม่หมอจะได้เหมือนกับว่าเจาะประเด็นว่าท่านมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ ต้องการที่จะถามในเรื่องอะไรนะคะ ฝากไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ